สติชอบคือระลึกชอบ ระลึกชอบว่าไม่ใช่สัตว์บุคคล ตัวตนเราเขา ไม่ใช่ของเราของเขา ยิ่งระลึกยิ่งมีคุณ ไม่มีโทษ สติชอบเป็นธรรมะข้อเดียวที่ปฏิบัติแล้วมีแต่คุณ ไม่มีโทษ ผู้ฝึกสติชอบเท่านั้นคือผู้ปฏิบัติอยู่ในทางของศาสนาพุทธ สติชอบต่างกับสติธรรมดาตรงที่ สติธรรมดายังมีตัวตน สติชอบเพื่อไม่มีตัวตน สติชอบคือคำตอบสุดท้ายของการปฏิบัติ ไม่ว่าจะปฏิบัติมาสายไหน จะอยู่ในนิกายอะไร ห่มจีวรสีใด ใครคือครูบาอาจารย์ อ่านตำรับตำรามากี่ร้อยเล่ม ธุดงค์มากี่ร้อยกิโล สมาธิมากี่ร้อยชั่วโมง ปฏิบัติมากี่สิบปี สุดท้ายทุกๆคนต้องมาเริ่มต้นที่มีสติชอบ จึงจะเข้าทางแห่งอริยมรรค เจริญธรรม สมสุโขภิกขุ